恭喜恭喜恭喜你呀！恭喜恭喜恭喜你！恭喜恭喜恭喜你呀！恭喜恭喜恭喜你！每条大街小巷，每个人的嘴里，见面第一句话。
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศตรุษจีนไชน่าทาวน์ของนครศรีธรรมราชครับผม เราไปติดตามชมกันเลยว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง
สำหรับบรรยากาศในงานตรุษจีนของจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นนะครับ บรรยากาศหน้างานเต็มไปด้วยการจัดตกแต่งด้วยโคมไฟสีแดงสว่างไสวและมีร้านขายอาหารมากมาย ซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะเลือกซื้อและชิมกันได้นะครับ
恭喜恭喜恭喜你呀！恭喜恭喜恭喜你！恭喜恭喜恭喜你呀！恭喜恭喜恭喜你！每条大街小巷，每个人的嘴里，见面第一句话就是恭喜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 你呀！恭喜恭喜恭喜你！冬天已到尽头，是好的消息，温暖的春风就要吹进大地。恭喜恭喜恭喜你呀！恭喜恭喜恭喜你！
สำหรับตรุษจีนปีนี้ชื่อว่าตรุษจีนปีอาชา แปดสิบเจ็ด พรรษามหามงคลองค์ราชันครับผมจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริเวณชุมชนท่าวังถนนเนรมิตวงเวียนหน้าสถานีรถไฟเทศบาลนครนครศรีธรรมราชครับผม วันตรุษจีน สองห้าห้าเจ็ด หรือตรุษจีน สองพันสิบสี่ ตรงกับวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม วันตรุษจีนเป็นวันที่ชาวจีนจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สวยงาม พากันออกไปท่องเที่ยว และไปไหว้ขอพรญาติผู้ใหญ่หรือผู้ที่เคารพรัก ชาวจีนจะถือว่าวันนี้เป็นวันแห่งสิริมงคลและงดทำบาปทั้งปวง และถือว่าวันตรุษจีนเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดของชาวจีน เพราะชาวจีนถือว่าวันตรุษจีนนั้นก็คือวันปีใหม่ตามปฏิทินจีน เช่นเดียวกับวันสงกรานต์ ซึ่งชาวไทยเชื่อว่าวันปีใหม่ของคนไทย ดังนั้นชาวจีนจึงให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้เป็นอย่างยิ่ง และมีการเฉลิมฉลองกันทั่วโลก โดยเฉพาะชุมชนขนาดใหญ่ของคนเชื้อสายจีนในแต่ละพื้นที่ก็จะมีวิธีการเฉลิมฉลองแตกต่างกันไป
春天又来喽，嘿呦，春天又来喽。
ครับสำหรับนครศรีธรรมราชรวมกับองค์กรชาวไทยเชื้อสายจีนนครศรีธรรมราชกำหนดจัดกิจกรรมฉลองตรุษจีนไชน่าทาวน์เมืองนครโดยใช้ชื่องานว่าตรุษจีนปีอาชา แปดสิบเจ็ด พรรษามหามงคลองค์ราชันระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณชุมชนท่าวังถนนเนรมิตวงเวียนหน้าสถานีรถไฟและงานเฉลิมฉลองตรุษจีนของจังหวัดนครนะครับก็มีการแสดงทุกคืนเช่นวันนี้ก็ได้มีการเชิดสิงโต และมีการแสดงจากชุดนาฏศิลป์ซึ่งมีความสวยงามมากครับ
小鸟呀快乐把歌唱。
ทั้งนี้เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ชาวไทยเชื้อสายจีน และเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแก่ชาวชุมชน มีกิจกรรมต่างๆมากมายครับ เที่ยวฟรีชมฟรี แล้วก็เลือกชิมอาหาร อร่อยหลากหลายชนิดจากทั่วประเทศ การออกร้านผลิตภัณฑ์โอท็อปและร้านอาหารต่างๆ ของชุมชนเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ก็ขอเชิญท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ ไปท่องเที่ยวกันได้
新气象，小鸟呀快乐把歌唱，春花呀开放多芬芳。快来穿起那个新衣裳，快来那个拍手掌，男女老少那个乐淘淘，一起那个笑哈哈。
ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศงานเฉลิมฉลองวันตรุษจีนไชน่าทาวน์จังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วิรยุทธ์บัวบานรายงาน
ทีมสวัสดของเราครับนะครับ